ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ครับวันนี้พ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของพ่อสวัสดิ์เด้อพี่น้องเด้อ ครับของพ่อสวัสดิ์งวดที่ผ่านมาพ่อแต้มก็บ่ได้ลงบวนเพิ่นบ่ได้ส่งมาให้นะพี่น้อง ครับพ่อเพิ่นบ่ได้ส่งมาให้ก็เลยบ่ได้ลง นะครับ เอาก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ ครับงวดนี้ก็มาแล้วนะครับพ่อเพชรส่งมาให้นะพี่น้อง ครับเมื่อวันศุกร์นะพี่น้องเนาะ ครับวันศุกร์ที่ 17 มกราคม 68 ลาวพัฒนาออก 992 944 ครับเลขล่างก็ออก 29 นะพี่น้องเนาะ เอาพ่อแต้มพามาติดตามเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะกับลาวพัฒนาพ่อสวัสดิ์ นะครับ ชัดเจนบ่พี่น้อง ครับ โอ้ เตรียมก็ได้ พ่อสวัสดิ์ พ่อสวัสดิ์นะพี่น้องเนาะ ครับบนล่างวิ่งรูดพี่น้อง
ก็เฮ็ด หาอย่างเดียว
โอ้งวดนี้คือให้มากสิพี่น้อง6 8 6 8 9นะพี่น้อง
ยากก็เห็นนำเนาะฝากเอาไป เห็นบ่ล่ะ
ครับพร้อมเน้น6กับ8เลยพี่น้อง
อยากหาบ่
ครับจับคู่พี่น้อง 80
เห็นอะไร
84 85 89นะครับ 52 62 63 69นะครับ พี่น้องก็พิจารณาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อพอ เพราะว่าพ่อเพิ่นบ่ได้เน้นให้นะพี่น้อง ครับแต่ว่าเน้นละเน้นแต่เลขวิ่ง6กับ8แต่ว่าก็จับกันเบิดพี่น้อง นะครับเนาะมักสอบตัวใดก็พิจารณามึงเอาได้อพี่น้องเด้อ ครับที่สำคัญก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำ นะครับ วันนี้เลขไม่มาด้วยกันพี่น้อง90 9045พี่น้องเลขไม่มาด้วยกัน ครับ ครับพี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ ครับวันจันทร์ที่20เนาะพี่น้องเนาะมกราคม2568ลาวพัฒนาพ่อสวัสดิ์นะครับบนล่างวิ่งรูด6 8 9เน้น6กับ8พี่น้อง แต่ว่าจับคู่เพิ่นพ่อเพิ่นบ่ได้เน้นให้ได้พี่น้องเด้อ ครับ80 84 85 89 52 62 63 69ครับเลขไม่มาด้วยกัน9045เนาะพี่น้องเนาะ เอามักสอบตัวเด็กก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อกลับตัวไว้นำนะครับ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณอะไรนะครับเด้อพ่อสวัสดิ์เนาะครับเนาะที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขอไว้พรคอยเขาคอยแตกปังๆ ครับพี่น้อง FC ก็จะได้สุขๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาจะลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็จะลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะ ทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำได้พี่น้องเด้อเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆนะพี่น้องเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้อง ก็ทุกคนโศกๆมันๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนเนาะครับเนาะ ครับพอกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม